ตอนนี้ก็ หกโมงครึ่งแล้ว รีบตื่นแต่เช้ามาก อืม บอกรีบกินข้าวแล้วแต่งตัวคือเตรียม รองเท้าก็ ทำไว้เรียบร้อยเลย เออ ก็เหลือ รถมาเจ็ดโมงยี่สิบก็เดี๋ยวจะรีบๆพูดแล้วกันเนาะ คือเมื่อวานนี้บอกว่า มันไม่ได้ คือลบแอปออกหมด เกือบหมดอ่ะ เออ แล้ว ใน อัลบั้ม มีแค่นี้ คือลบออกหมดแล้ว เห็นปะ เออ แต่มันบอกว่า เต็มเว้ย ก็เลยต้องเอา iPad มาค่ะ ก็เดี๋ยวจะรีบพูดแล้วกัน สี่ปีสองเดือนของเราแล้วนะ คุณน้าที่อยู่ข้างๆกันมา มาขนาดนี้ คือเขาขอโทษที่บางทีทำตัวไม่น่ารัก ที่ชอบงอแง ขอโทษจริงๆ แต่ที่เป็นอย่างเงี้ย เพราะรักนะ เรา เขาเข้าใจที่เธอบอกว่าอยากให้ใช้เหตุผลคุยกัน แต่บางทีคำพูดของเธอหรือว่า อืมประชดกันไปประชดกันมาอย่างเงี้ย แล้ว คำที่เธอพูดมามัน อืม ฟังแล้วมันเจ็บ มันก็แบบพูดอะไรไม่ออกอ่ะ ก็เอาแต่ร้องไห้ ก็ขอโทษ ก็ ก็ขอบคุณนะที่ทนกัน อยากให้เราเป็นแบบนี้ไปนานๆ รอหน่อยนะ อ๋อ ก็เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องที่ อะไรที่ มันทำให้เขารู้ว่า เธอรักเขามากแค่ไหน แล้วก็จะ อยากพูดในคลิปนี้เลย อะไรที่เขา ประทับใจ มากๆเจอกันในเอ็ม อืม ตอนนั้นโดนแกล้งไม่รู้เว้ยแบบ เอ๊ะ ใครวะ มันแอดมาเยอะอะ แล้วก็คิดว่าเป็นแนวนั้น ก็ทักไป บอกว่า พี่ก็ส่งงานให้หน่อย เธอบอกไม่ใช่ อะไรเงี้ย เออ เอาแบบ เอา แล้วจะคุยทำไมวะเออก็ปิดๆ
อะไรที่มันทำให้หยุดคุยไม่ได้คือรูปเธอ ที่แบบ น่ารักอะโคตรน่ารัก แบบเออ ปกติไม่ไม่ชอบคนที่แบบหน้าตาออกเกาหลีปะขาวๆอะไรเงี้ย
นั่นแหละ แต่แบบกับเธอแบบเฮ้ยมันน่ารักอะจะเอาอะเออ <laughs> ก็คุยคุยก็มองไปมองมาเธอก็ อืม บอกชอบ พอตอนแรกก็เออ ไปเดนมาร์กก่อนกลับมาก็บอกเธอ จำได้ปะก็คุยกันไปเรื่อยๆก็อืมมันก็มากกว่าชอบ คือเข้าใจเองจริงๆกว่าจะได้เจอกันก็ประมาณ สามปีได้อืม วันนั้นก็เจอที่พัทยา คืออ้อนให้เธอแบบมารีบมาหาอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นก็แบบตื่นเต้นมากเลยทำแบบไม่รู้จะทำผมยังไง เออแบบ ตื่นเต้นอ่ะไม่รู้จะแต่งตัวยังไงอะไรยังไงแต่ก็ วันนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรเลย อืม แล้วก็ตอนนั้นรอ รอลงไปเลยเล่นกับน้อง แต่พักนึงแม่บอกว่าเฮ้ยปลา ป่ามาแล้วอะไรก็แบบอ๋อตายละจะทำยังไง <laughs> ผมก็ฟูอะไรก็แบบแต่งตัวก็สวยมากชุดสีแดงโอ้โห อืม ก็เออเอาช่างเถอะคบมา คบกันนานขนาดนี้แล้วเรื่องแบบนี้คง ไม่เกี่ยวแล้วแหละ ก็เลยแบบอืม อ่ะไปเงี้ยละว่าเดินไปแม่บอกป้าบอกใส่เสื้อสีน้ำเงินเราก็แบบมองหาแม่ง เสื้อสีน้ำเงิน สี่ห้าคน <laughs> อืม ก็เดินก็เดินข้ามไปแล้วทางป่านก็เดินมาสักพัก ก็แบบ เฮ้ยน่ารักอะ <laughs> หล่อแบบทำอะไรไม่ถูกตอนนั้นตื่นเต้นมากแล้วแบบทำอะไรไม่ถูก แล้วก็ยืนแบบเออเออ เอาไงดีวะทำไงดี จะร้องไห้ก็จะร้องดีใจด้วย แบบอืมขอกอดหน่อยนะ ก็กอด อืมก็ แบบนั้น <laughs> เออนั่นแหละก็กอดแล้วก็ อยู่ด้วยกัน เกือบเดือนหนึ่ง คืออ่ะมันผ่านไปเร็วมาก เขาเขาอยากจะบอกว่าเธอดูแลเขาดีมาก
คือไม่คิดว่าจะคือ
ๆจะมีคนดูแลดีขนาดเนี้ยเวลาข้ามถนนอะไรอย่างเงี้ยเออเขา เวลาอยู่ที่เนี้ยมันไม่ต้องมันไม่ค่อยดูอ่ะ เธอเขาก็จะข้ามแบบไม่ดูอย่างเดียวอ่ะเธอก็แบบจับมือแล้วเธอบอกว่า เฮ้ยระวังหน่อยดีอะไรอย่างเงี้ย คือตอนเวลาเธอแบบจับมือแบบลากมืออะไรเงี้ย มัน ไม่รู้เหมือนนิยาย
อืม
<laughs> เลยอ่ะอืม อยู่กับเราไม่นานแล้วอะ ก็ จะบอกว่า มีเรื่องหนึ่งที่ทำให้เธอแบบใจมาก คือมันทำให้เขารู้ว่าเออเธอรักเขา ที่วันนั้นตากฝนไปด้วยกัน แล้วพอหลังจากวันนั้นก็ไม่สบายหนัก นั่นแหละ ทีนี้เลยต้องพาไปหาหมอ ก็ไป ฉีดยา ที่ สามเข็มป่ะแล้วแบบเธอก็แบบนั่งดูอ่ะแล้วเธอเหมือนจะร้องไห้ เออเธอก็แบบ <laughs> เงินน่ารักอ่ะ อืมมีที่ว่านั่นแหละนั้นทะเลาะกันอืม ทะเลาะกัน แล้วเธอก็ไม่ยอมลงมากินข้าวแล้วก็สั่งข้าวมาให้แบบจนข้าวเย็นแล้วอะ เธอก็ไม่ลงมาสักที ก็เลย ถือขึ้นไป เธอบอกไม่หิวไม่กิน แต่ในใจอยากกินใช่ไหม นั่นแหละ เธอเธอแบบดื้อจะไม่กินให้ได้อะไรเงี้ย แล้วเขาบอกจะกินป่ะจะกินไม่กินอะไรงี้ เธอบอกอืมก็ป้อนกิน แล้วพอป้อนก็รู้ว่ากินกินด้วยกันแบบแย่งกันกินอะ อร่อยดีนะ ก็มีเรื่องหนึ่งที่ เออ ตอนที่อยู่ด้วยกันวันนั้นครบรอบของเรา เธอก็ คุกเข่าเขา <coughs> คือจะไม่มีวันลืมเลย จะบอกว่าอร่อยนะ วันนี้เธอท้อง อืม เราจะแต่งงานกัน ก็ จะรอ เราจะสู้ไปด้วยกันนะ เออ เรื่องสุดท้าย วันนั้นก็ทะเลาะกันนี่แหละทะเลาะกันทุกวันอะ แต่วันนั้นทะเลาะกันแรงมาก แล้วแบบเธอบอกเอ้ยเธอหิวใช่ป่ะแต่พอไปถึง เค เอฟ ซี เธอบอกอืมเดี๋ยวมาแล้วเราก็แบบอ้าวอะไรวะเราบอกหิวไงเออ แล้วทีนี้เธอก็หายไปจะแป๊บหนึ่ง หายไปจะแป๊บ ก็ รอนานมากอะมันก็กะว่าจะกินข้าวรอกินข้าวพร้อมกัน แต่ไปนานเกินกินปะ <coughs> แล้วก็คุยกับเพื่อน คุยคุยคุยก็บ่นว่าเออเธอหายไปไหนไม่รู้เป็นห่วงป่านนี้อยู่ไหนไม่รู้ นี่ถ้าเกิดเป็นอะไรมาจะหายังไง อืม แล้วตอน วันนั้นอะที่เดินผ่านร้านดอกไม้ปะ เออเขาบอกอุ้ยสวยอะไรอย่างงี้อืม แต่เธอก็ไม่อะไรอ่ะอืม พอนั่งไปสักนึงแล้ว สักพักนึงก็เธอก็เดินมาแล้วก็ เออก็ยื่นดอกไม้ให้บอกขอโทษ <laughs> ตอนนั้นคนมองเยอะมาก อืม ก็แบบ เขินอะ <laughs> ก็ขอบคุณนะ ยังหอมอยู่เลย อยากบอกว่า เธอดูแลเขาดีมากๆที่ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันคือ ไม่มีวันไหนที่แบบ เธอไม่ดูอ่ะอืม มีอะไรเธอก็ เตือนเขาบอกเขาว่า เขาซื้อของเยอะซื้ออะไรอย่างเงี้ยเธอต้องบอกเขา แล้วก็ ดีใจนะที่ได้อยู่ด้วยกันคือไม่คิดว่าจะมีวันนั้นจริงๆที่ต้องจากไปหรือเปล่า แล้วก็ มันก็ผ่านไปเหมือนกันเนาะ ก่อนจะกลับ ตอนนั้นแบบร้องไห้มาก <laughs> หนักมาก ก็กอดเธอแบบกอดกอดหาความรู้สึกแบบว่าจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วหรือเปล่าอืม ห่างกันอีกแล้วหรอ เขาแบบกอด แต่ก็รู้ว่าตอนนั้นเธอไม่มีอะไรจะกอดแต่แบบ กอดเขาแบบอืมยังไงก็ขอกอดเธอแน่นๆให้เธอรู้ว่า เขารักเธอแค่ไหน เพราะว่าอืมจะไปขึ้นเครื่อง <laughs> พ่อก็ร้องไห้ตาม ก็แบบแม่บอกว่าเอ้าแล้วเธอจะร้องทำไมเนี่ย ทำให้เขามั่นใจว่าเธอรักเขาจริงๆก็ทะเลาะกันแต่ก็อย่างน้อยก็ ยังแบบ ดีกัน
So high,
ยัง ยังกลับมาดี กัน
don't know what to do,
แค่นี้ก็ พอแล้วจริง
'cause I'm so shy.
ๆขอโทษที่บางทีทำตัวไม่น่ารัก
I'm fucking with you. I know what I want now.
ขอโทษจริง
No shade, no hating. But if that's your date, then you need a replacement.
ๆพยายาม นะ
No shade, no hating. No lines, no waiting.
เขาอยากจะ ไปไหนก็ได้ไปแบบเธอก็
Loud body language, no conversations.
พาไปหมดอย่างเงี้ยอืมไม่เคยจะขัดใจ เขา
Just meet me in the back of the room.
วันนั้นที่ไปกิน ข้าวกับคุณ
When I found out that you were here, I wanted to do it here.
ยายกับคุณแม่ เธอก็ แบบ ตักตัก
I think we should vacate.
ตัก ตักให้จนแบบยายด่าเขาแบบนี่ตักให้เธอเลยไม่ให้อะไร
Yeah, 'cause kissing you is very nice.
เออ คือเธอน่ารักมากจริง
The rest of you is paradise.
ๆอยากให้เราอยู่ด้วยกันไปนานๆนะ แต่เราก็ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
We shaking like a paradise.
แต่ก็อยากให้นานที่สุด
Body rolling like a paradise.
I be fucking with him every night.
เพราะว่าเขา ตั้งใจเรียนเธอ เธอคือทุกอย่างของเขาอ่ะ
Fucking with a winner every night.
ไม่หมด
I know what I want now. Won't wait, no patience.
ชีวิต สิบ
Don't trip, won't say shit.
ปียังไม่หมดเลย
Private location. No shade, no hating.
แต่
Your girl can't say shit.
แต่มัน คือวันหนึ่งที่ยอม
Now body language, no conversations.
รับคือเป็นทั้งหมดอ่ะ เธอเข้าใจเขาว่าเขา
Just let me do whatever with you. Give me some, I'm not scared.
อืมต้องการใคร
Give it back, yeah, I share.
แต่ถ้ามันถึงวันเขาก็บอกเรา ที่
Vacation at my place.
คือเธอช่วยเขาได้ ขอบคุณนะ
Yeah,
เขารักเธอมากๆ นะคะ
Cause kissing you is very nice.
<laughs>
ขอให้มี
Uh,
The rest of you is
อะไร
I walked in through the back, can't go through the front.
paradise.
My engine going the back, truck going the front.
ขอโทษนะที่
She was giving me brains while I was rolling one up.
วิดีโอนี้อาจจะทำไม่ดี ก็ขอโทษ
When I shoot it, I score. When I hit it, she jump.
อยากพูดความรู้สึกออกมา
Don't see no keys when I'm pulling up cheese. When I'm pulling up peas, really gonna grind weed.
แต่คือตามจริงมันมีเรื่องอีกเยอะ
Steady going overseas and rolling up trees.
มากที่อยากพูด
I'm buying it all. I don't like the tease. Oh, you ain't hurt?
แต่ ไม่รู้จะเริ่มยังไงก่อน
I'm in the game.
คือมันเยอะ
And I ain't on stage, darling, but scream my name.
มากอะ
So the next steps, we go get a plane.
เธอก็คง รู้
Then we fly a place where don't nobody know us. Then I'm gonna wait till you say what you want.
รัก
Then I'm going in for a taste, especially below your waist. I got a plan for the place.
อยู่ด้วยกันไป นานนะ
I got a band for the case. You tell me play my cards right. I got a handful of.
ก็เลยแบบคุยคุยแล้วก็มองกันไปมองกันมา อืม ก็คุยไปเรื่อยแล้วมันก็มากกว่านั้นอืมก็เธอก็บอกชอบอืมแล้วตอนแรกก็ไม่ได้บอกหรอก ก็หายไปแล้วแบบมาคิดคือแบบ ไม่อยากทำให้เธอคนเนี้ยเสียใจไม่พอแล้วแบบอยากอยู่อยากอยู่ที่คนเนี้ย คือไม่คิดว่าจะทำได้ อืมก็ ทำตั้งแต่ตอนนั้นแหละ ก็คบกันตั้งแต่วันนั้นมาจนวันนี้ คือมันไม่ใช่ง่ายเลยอ่ะ มัน กว่าจะเรียนรู้อะไรกันมาขนาดเนี้ย แบบเวลาที่ทะเลาะกันจะเป็นจะตายอ่ะ กว่าจะผ่านมากว่าจะเข้าใจมันกว่าจะอะไรเยอะแยะมากกว่าจะ มาถึงวันนี้ได้มันยากมากๆเราก็ขอบคุณที่อยู่ข้างๆกัน แล้วก็ครั้งก็ขอโทษที่ งอแงเรื่องมาก ไม่ตั้งใจ แต่ถ้าไม่รักก็ไม่งอแงหรอก